สวัสดีครับ FCTP FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันไม่หยุดเนาะ สำหรับคนดังของโซเชียลนะครับ เป็น FC ของลุงของป้าเหมือนกันเนาะป่าช่างแม่งเรื่องของคนดังนะครับ มันเป็นธรรมดาเนาะ ป๋าก็เป็นคนหนึ่งเนาะเป็นบุคคลที่ว่า อุปการะคุณ ยูทูบเบอร์ฝั่งเรานะครับ แล้วก็แกก็เคลื่อนไหวตลอดเนาะไลฟ์สด ในสื่อโซเชียลนะครับไลฟ์สดอยู่ประจำ จู่ๆแกก็หายออกไปดื้อๆนะครับก็เลยทำให้ FC ต่างๆเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะหายไปไหนป๋าหายไปไหน เป็นอะไรไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับก็เกิดการสงสัยกัน ทำให้เป็นข่าวมาทุกวันเนาะ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเสียแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่เชื่อว่าเขาเสียจริงๆนะครับ ผมก็เข้าไปดูช่องพี่ยูโรที่ดาเศรษฐีแกก็บอกว่าเสียแล้วเนาะ เข้าไปดูป้าป้าก็พูดว่า ลักษณะเดียวกันนี่แหละหรือว่าเสียหรือว่าไม่เสียก็ขอให้ป้าอยู่มีความสุขเนาะ แต่มันก็ยังคาใจอยู่นะครับ คาใจกับบุคคลหลายๆคนหลายๆกลุ่มเนาะ มันช่วยไม่ได้นะครับเป็นคนดังเนาะเป็นคนที่ ติดโซเชียลมาตลอด FC ก็รู้จักหมดนะครับบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝั่งตรงข้าม ก็รู้จักนะครับ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของความ สับสนอลหม่านเนี่ยนะครับ ผมเองก็เชื่อนะครับให้เกียรติทางสามีเขาไง บางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้นะครับบางทีเยอรมันกับประเทศบ้านเรามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เนาะอันนี้ความคิดของผมเนาะ แต่ก็มีกลุ่มหนึ่งที่ไม่เชื่อว่าป๋าเสียจริงนะครับ หรือว่าป๋าอาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งต้องการอยู่เงียบๆหรือเปล่าเนาะ ก็เลยเป็นที่มาทำให้ถกเถียงกันในโลก โซเชียลนะครับต้องสองฝั่ง ด่ากันไปด่ากันมานะครับ บังเอิญผมได้เข้าไปอ่าน โพสต์ของใหม่ชาละวันเนาะ บทความที่ใหม่โพสต์มามันก็น่าคิดนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนเนาะ ใหม่ชาละวัน ตายจริงหรือยังไม่ตายไม่ฟันธงนะจ๊ะ คนเชื่อว่าตายก็มีและไม่เชื่อว่าตายก็มี ฝ่ายใดมีหลักฐานมาสนับสนุนมากกว่ากัน อยากบอกแบบนี้ เนี่ยแกก็บอกมีเหตุผลเนาะ ระหว่างเดินไปถ่ายรูปหลุมศพนิรนามที่สุสานแห่งหนึ่ง กับถ่ายใบรับรองการตายหรือใบมรณบัตรอันไหนมันง่าย และน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ฝากป้ายูโรไปคิดนะ เพราะป้ายูโรมีลายป๋าที่ UWE ถืออยู่เพียงคนเดียว ลองทักไปขอดูทุกอย่างจะจบง่ายๆแค่นี้ ทางการเยอรมันระบุไว้ในเอกสารนี้ว่าคนไทยที่มีสัญชาติไทยหรือสมรสกับชาวเยอรมันเมื่อตายจะออกใบรับรองการตายทั้งบ่งสาเหตุการตายอย่างชัดเจน หรือกรณีไม่มีข้อมูลให้เขียนแจ้งรายละเอียดการตายได้และลงชื่อรับรองข้อเท็จจริง ญาติสามารถยื่นคำร้องผ่านอีเมล legend@thaiembassy.de ไม่รู้อ่านถูกไหมเนาะเป็นภาษาอังกฤษครับ ทำได้ทั่วโลก กรอกข้อมูลพร้อมหลักฐานทุกอย่างไปและสามารถนำอัฐิหรือศพของคนตายกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ไทยได้ สถานทูตไทยจะออกหนังสือรับรองให้ในกรณีนี้ หรือถ้าสมรสกับคนสัญชาติเยอรมันยิ่งง่ายใหญ่ ไม่ต้องรอญาติที่ไทยมาจัดการ แฟนที่มีทะเบียนสมรสทำเองได้หมดตามเอกสารนี้เลยจ้า ถ้านางตายจริงแชร์ข้อมูลตรงนี้ไปให้ญาตินางเห็นแล้วส่งอีเมลไปยังลิงก์ด้านบน ระบุรายละเอียด ไปจะถือว่าเป็นการช่วยครอบครัวนางที่ไทยได้อย่างถูกต้องและถูกทาง และเอกสารราชการทั้งของเยอรมันและของสถานทูตไทยมาโชว์ก็จบ แต่ถ้ามีคนคิดว่านางยังไม่ตายก็ต้องหาหลักฐานมาสนับสนุนความคิดนี้ ว่าน่าจะไม่ตายอย่างไร นางติดโซเชียลมีเดียมากทำไมอยู่ดีๆหายไป2 เดือน ทำไมไม่ออกมาชี้แจงว่ายังไม่ตายหาหลักฐานมาโต้เถียงกันดีกว่ามาด่ากันไปไปมามา ลึกๆแล้วถ้าตายจริงนะวิญญาณของนางน่าจะอยากกลับบ้านกลับไทยมากกว่าอยู่ที่เยอรมัน ใครรักนางจริงพยายามติดต่อญาตินางให้ทำตามนี้ อย่างน้อยได้กระดูกนางมาทำพิธีทางศาสนา ยังดีกว่ามานั่งด่า กัน ข้ามทวีปไร้สาระ แต่ถ้าไม่ตายจริงนักสืบนักเสือกทั้งหลายไปหาหลักฐานมายืนยันเช่นกันว่าทำไมถึงคิดว่ายังไม่ตายดีกว่ามาพ่นน้ำลายใส่หน้าจอเลอะเทอะพอกัน มาพิสูจน์ความจริงกันดีกว่าโดยพยานหลักฐานช่วยกันค้นหาความจริงด้วยเหตุผลนะจ๊ะ มันก็น่าคิดนะครับโพสต์ของคุณใหม่ชาละวัน บอกแบบกลางๆเนาะไม่ต้อง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจริงๆแล้วหากว่าป๋ายังมีชีวิตเนาะก็น่าจะออกมาชี้แจงสักหน่อยว่า เหตุผลอะไรที่ไม่ออกสื่อแล้วไม่ไลฟ์สดแล้วนะครับป๋าน่าจะออกมาชี้แจง หรือว่าเบื่ออยากอยู่เงียบๆนะครับอันนี้มันก็น่าคิด แต่นะมุมมองกลับกันนะครับ คนเราเนาะเวลาตายมันก็ไม่ใช่รู้ว่าเราจะตายเวลาไหนใช่ไหม อาจบางทีแกอาจจะหัวใจวายเฉียบพลันนะครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะมาชี้แจง ถึงการที่หายตัวไป หายเงียบไปจากสื่อโซเชียลนะครับ อันนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันเนาะ มันก็เลยเกิดปัญหาทำให้คนสงสัยกันว่าป๋านี่ เสียจริงๆหรือว่ายังมีชีวิตอยู่ นะครับ ก็เลยเป็นที่ถกเถียงกัน เพราะว่าบางกลุ่มก็เชื่อบางกลุ่มไม่เชื่อเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรมาชี้แจงเลยนะครับหลักฐานที่เป็นข้อมูลความจริง หรือว่าที่ชัดเจนกว่านี้เนาะ แต่กลุ่มที่เขาเชื่อเสียแล้วเขาก็เชื่อของเขานะครับอย่างคุณใหม่ชลวันโพสต์นั่นแหละหาหลักฐานมา ถ้าหากยังมีความคาใจก็เอาหลักฐานต่างๆออกมาชี้แจงนะเพราะอะไรไม่เชื่อ เพราะอะไรถึงเชื่อว่าเสียนะครับ ผมว่านะในความคิดของผมนะความคิดส่วนตัวอาจเป็นไปได้นะครับ บางที คนเราเนาะมันไม่รู้เวลาตายยังไงจู่ๆก็หัวใจวายตายเฉียบพลันนะครับ อาจเป็นไปได้ที่สาเหตุที่ว่าป๋าหาย เงียบไปเลยจากสื่อนะครับ มันมี ความเป็นไปได้สูงนะครับหรือว่า FC ทุกท่านจะคิดยังไง